สวัสดีนะครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาเล่นโหมด FUT Draft กันอีกครั้งนะไม่ได้เล่นมานานมากแล้วประมาณที่สองอาทิตย์ละมั้งไม่ได้เล่นเลยนะครับสำหรับโหมด futdraft วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีที่จะมาลองเล่นกันอีกทีนะเพราะว่าตอนนี้เกมก็อยู่ในช่วงเทศกาล Road to Knockout ด้วยนะมีการ์ดสวยๆการ์ด ยู ซี แอล แจ่มๆหลายใบเลยผมเปิดไม่ได้สักทีจะให้ซื้อก็แพงนะครับโอกาสที่ดีที่สุดก็คือต้องมาลองเล่นใน draft นี่แหละเดี๋ยววันนี้จะลอง draft ทีมกันนะไม่ได้มาทำ challenge เลยทั้งนั้นนะเพื่อนๆอยากจะมาลองเล่นนักเตะใหม่ๆหรือว่าจะเป็นการ์ดฮีโร่การ์ดไอคอนไม่รู้ว่าจะโผล่มาใน draft แล้วหรือยังยังไงก็เดี๋ยวมารอดูกันนะเพื่อนๆหวังว่าจะได้อัพไปตัวดีตัวแจ่มกันเลยนะทุกคนถ้าพร้อมกันแล้วก็เดี๋ยวไปลุยกันเลยครับ Let's go FUT Cheap Coin จำหน่าย coin ในเกม eafc ยี่สิบสี่ ใช้ระบบ Comfort Trade ปลอดภัย มั่นใจ ได้เต็มไม่มีหักภาษี พร้อมให้คำแนะนำในการเทรดที่ปลอดภัยที่สุด พิเศษแจ้งกับทางร้านว่ามาจากเพจ bigjewfifa ลดเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ กดเข้าไปให้ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับ และแผนที่เขามีผมเลือกนะครับ ก็จะมี สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง Holding สี่ สาม สาม Attack สี่ สาม สาม Holding แล้วก็ สี่ ห้า หนึ่ง นะครับ ผมขอ สี่ สี่ สอง Holding แล้วกันนะครับ ตัวแจ่มๆมา อู้ฮันเซนขออนุญาตมาเลือกคนนี้เลยนะครับ เพราะว่าราคาเกือบล้านอ่ะเพื่อนๆ นี่คือโหดมากๆเลยนะ ตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกว่าเก่งขนาดไหน ตอนนี้คือทีม pro player ตัวแข่งเรียกว่าเป็นตัวแข่งไปแล้วนะครับสำหรับฮันเซนยังไงก็ต้องเอาครับ แต่อาจจะลิงก์ยากนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ตัวที่สองได้มาเป็นลากากะ กองหน้าอีกฝั่งหนึ่งมีกาเบรียลเคซุสปีกซ้าย ไม่มีตัวดีๆเลยครับทุกคน ผมจะขอเลือกมาเป็นเทอร์เลเฮอร์คนนี้แล้วกัน เทอร์เลียนี่แล้วกันนะครับ กลางรับสองตัวเหลือสุดๆกลางรับ ก็ยังไม่มีตัวดีๆครับ มีแฮนเซนมาตึงๆตัวแรกตัวเดียวแค่นั้นเลยนะครับ แบ็กซ้าย ถ้าจะถ้าต้องเลือกอะเหรอ ผมเอาคนนี้ก็ได้ครับคูคูเลยาไม่มีตัวลิงก์เลย <laughs> โรเมโลอะเอาก็ได้ครับ ผมต้องไปลีกไหน ตอนนี้ผมมีลีกเอิงกับพรีเมียร์ลีกผสมผสมกันอยู่นะครับ อืม ไอรอนมิงก็ได้ ไม่เก่งเลยครับ ไม่มีตัวตึงๆเลยทุกคน แบ็คขวา ก็ยังไม่มีครับ ตัวที่ผมรู้สึกว่าดี <laughs> วัดมึงให้อะไรกูมาเนี่ยเพื่อน อ่ะยอริสมาที่ตัวสำรองกันเลยครับ มีดีๆตัวเดียวที่เหลือไม่มีเลย อันนี้ผมเอาวันนี้ละกันนะครับ ไปต่อ เฮ้ยเพื่อนมึงมึงโอเคปะวะ อ่า ปึ๊บซาเน่หรือยอเลนเต้เหรอ ก็ต้องยอเลนเต้อยู่แล้วเนาะ อันนี้ผมเอามาเป็นโลเซลโซละกันนะครับ โอ้ บัง อุสมานเดมเบเล่ let's go เอาฮาเซ่นไปไว้ฝั่งนู้นเลยนะครับ แล้วเราก็เอาเดมเบเล่ลงตรงนี้เพราะว่ามันลงได้ สุดยอด เริ่มจะรู้สึกว่าดูดีขึ้นมาหน่อยสำหรับ draft ของเรา ตัวต่อไปก็จะมีเอียโกโจต้าที่สามารถลงมาแทนลูกากูตรงนี้ได้ทำให้ค่า chem เพิ่มมาอีกนิดนึง ค่อยดูสดชื่นขึ้นมาหน่อยนะเพื่อนๆ ตรงนี้มีกองกลางจากเบอร์ลี่นะครับ โอ้ my god เอามาทำไมล่ะ เขาดีกว่านี้อีกหน่อยนะเพื่อน อินคาปี้ตรงนี้ก็น่าจะเก่งนะเนี่ย หรือจะเอาโทมัสปาเต โทมัสปาเตมาเล่นกลาง อินคาปี้ไม่มี chem เอาปาเตก็ได้อะปาเตแทนคนนี้ ได้ไหม เหลือไม่กี่ตัวแล้วครับ อู้ซอนเฮิงมิน มาดิ ยี่สิบห้าเพิ่มเข้าไปอีกนะครับสำหรับค่า chem ตัวสุดท้าย จูดเบลลิงแฮม เฮ้ยมันออกดีช่วงท้ายๆเว้ยท้ายๆแม่งออกดีๆไม่หยุดนะครับอยู่ดีทีมผมดับไปดับมาตึงเฉยเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะลองจัดแบบไม่สนค่า chem ดูเนาะเผื่อว่ามันจะได้ตึงกว่านี้ก็ต้องใช้ปาเตคู่จูดอยู่แล้วส่วนกองหน้าผมจะใช้เป็นเฮนเซนจับคู่กับกาเบรียลเคซุสแล้วกันนะครับแล้วก็ เออได้เลย <laughs> สวยเฉย let's go อุ้ยยอเรนเต้ด้วยจริงๆยอเรนเต้ก็น่าจะเก่งกว่าโทนาธานคลาวส์ป่ะแล้วกองหลังกองหลังอ๋อ อ๋อไทรอนมิง แล้วยอเรนเต้เล่นแบ็คขวา no chem อย่างเงี้ยหรอได้ไหมดับไปดับมาเริ่มตึงไว้แฮะคูคูดันให้ยอเรนเต้ได้จุดหนึ่งงั้นเราใช้คูคูก็ได้ อย่างนี้ไหมอย่างนี้เนี่ยนะ ได้นะโอเคดูโค้ดกันหน่อยนะครับเพื่อนๆขอโค้ดตึงๆหน่อย อันนี้เราเอาเป็นโค้ดทีมวันนี้แล้วกันนะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรแล้วนะสำหรับค่า chem นักเตะ นะเพื่อนๆ ตัวท็อปนี้เป็นฮันเซนเบลลิงแฮมยอริสจริงๆก็ต้องมีเดมเบเล่ด้วยเรตติ้งแปดสิบเอ็ดค่า chem ยี่สิบสองนะครับ squad rating หนึ่งศูนย์หกพรีเมียร์ลีกสิบเอ็ดตัวลีกเอิงเจ็ดตัวฝรั่งเศสห้านะครับโอ้ my god draft นี้ผมว่าน่าจะดูดีที่สุดตั้งแต่ผม draft มาในภาคนี้แหละเอาจริงนะมีซอนตัวละแสนจูก็ตัวละแสนนะเดมเบเล่นี่ตัวเท่าไหร่เพื่อนๆตัวนี้ตัวตึงเลยนะเดมเบเล่ skill ห้า weak ห้าตึงๆนะครับฮันเซนตัวเกือบล้านน่ะตัวเนี้ย let's go เดี๋ยวไปจัดทีมแล้วไปเล่นกันเลย หวังว่าจะไม่แพ้ตั้งแต่เกมแรกนะ ทีมโหดขนาดนี้เดี๋ยวไปดูฟอร์มกันว่าแฮนเซนเนี่ยมันเก่งขนาดไหน ผมก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าเขาเก่งขนาดไหน เออ มันทำไมมันถึงแพงนักทำไมมันถึงโหดนัก ไหนมาดูกันหน่อยซิว่าแบบขนาดไหนแกแฮมเฮนเซนจะแหวะหรือเปล่าเดมเบเล่อะไรอย่างนี้ นี่ก็ทีมที่ผมเจอนะ มีฟันไดฮาแลนด์ซาร่าดีอาร์ซิบาร่าเดยอง
No question, this ought to be a game that gets pulses racing.
Nice team
Stuart, tell us about your pre-match thoughts.
maybe ไปเคซุส แฮนเซนแฮนเซน
Well, the fans wanted to take on the shot.
แฮนเซน ไม่เข้า ติดฟิคาริโอนะครับ อุสมาน เบลลิงแฮม
And Bellingham.
กาเบลเคซุสลูกแรก
What a start they've made.
มาแล้ว
Possession one.
ไป ไหนอุสมาน อุสมานนายเก่งยังไง อุสมานนายเก่งยังไง ขออนุญาตอุสมานลากเองหู โหดมากครับเพื่อนๆ แต่ตรงนี้ยิงหลุดกรอบออกไปนะครับ อยู่ซาร่าไว้ อยู่ซาร่าไว้ ไม่ดูติดเสมอแล้วนะครับ เปาโลดีบาล่า อ้าวไม่เข้าโอเคซื้อเรื่องนี้ โอ้ ผ่านแล้ว ว้าไม่ อะไรอ่ะมึงอย่าบอกนะว่าจุดโทษกรรมการ จุดโทษอะไรวะมันยิงออกไปแล้วนะบอลน่ะ
Well, no card handed out, but quite a few upset players out there, Stuart.
Well, he's made a genuine attempt to play the ball, so penalty yes, yellow card no.
No look no look <laughs> no look save แต่ถ้าเซฟได้ก็ดีไง ถ้าเซฟไม่ได้ก็เป็นอย่างเงี้ย
Looks on. Son. Oh, this is looking promising.
อ่า <laughs> ไม่ เข้าแม่งเอ้ย
Well, just listen to the crowd. They know this is a big chance to equalise.
Dembele. It was on its way in.
โอ้ my god อาแลนด์โคตรเวอร์เลย โอ้ย ตามไม่ทันสักคนเลยแม่ง โอ้ my god
He cuts it back.
โอ้โห อาแลนด์มันโคตรเร็วเลยแม่ง ผมจะพา โอ้ย สู้เขาทุกคนสู้เขา
But can they produce from here? This could level it.
ไม่ ดิ
Equaliser! Parity now! And who's to say what's going to happen next?
<laughs> คาริกาเซน
Well, as you can see, the defender is all over the place, and that's far too easy for the attackers.
โอ้ my god ดู มันลากดิเพื่อนๆ ทำไมนายถึง แพงเหรอ
The goalkeeper had absolutely no chance there.
ทำไมเธอถึง แพง อืม
Keeper from there. Gorgeous ball from Dybala. Just needs to stay calm.
อ่ามาโดนอะไรตอนนี้เนี่ยมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย
Establish their advantage.
จะจบครึ่งแรกอยู่แล้วแม่ง
So far in this game.
And playing it through. Son!
มาดิ สองถึงเป็น
Parity again. A magnificent game unfolding.
ตีเสมออีกอย่าไปเสียแบบเมื่อกี้อีกนะตอนลูกที่เราตีเสมอได้โดนยิง แซงกลับขึ้นเร็ว
Well, here it is again, and it's a wonderful pass from Dembele.
นะครับซอนเนอร์มินตีเสมอให้รอบนี้ และอย่าไปเสีย
And that's a great finish from Son.
แบบเมื่อกี้อีกแล้วชนะให้ได้นะ ในเวลาที่เหลืออีกประมาณ
One against the keeper. He never looked like
สัก สามสิบห้านาที
finish.
นะครับ
That's a great.
โจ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 
Well, the fans are going mad here. They think
Oh, opportunity here, Stuart.
โอ้ my god ฮันเซ
She's only gone and made it a brace.
น
Nobody can stop her.
โอ้ผมยิงแป๊กแล้วยังเข้าเลยอะฮันเซนยิงโคตรเวอร์ เพื่อนๆ
Well, here's the replay, and that's the perfect outcome.
ผม ยิงติดแป๊กนิดนึง กันนั่นน่ะ
Right into the corner and in off the post. That's a very good goal.
Come on แกแฮมไปอีกแล้ว แกแฮมไปอีกแล้วโอ้ยโดนชนโดนชน
Alexander Arnold. Now with Diaz.
หยุดมันไว้ สวย
Oh, great defending.
อุสมานฮันเซนไปเลยให้ฮันเซนไปเลยฮันเซนแตะ ยาว
And into the last twenty minutes.
ฮัน เซนแตะยาวฮันเซนยังไปได้อีก
Oh, big opportunity.
โอ้
Goalkeeping.
คือจะเข้านะมึง โอ้ my god ถ้าเข้านะ
Short corner. Gabriel Jesus. Oh, they've lost it. Real chance. Still alive.
มาดิ
And the second time of asking, just what was required.
ทุกคนมาว่าผมแซงห้าสามเว้ย Let's go ฮันเซนแม่งลากโคตรมันน่ะก็ถือว่ามี ส่วน
Well, as you can see, the first save is a good one.
ใช่ฮัน เซนมีส่วนกับลูกนี้ด้วยก่อน ที่เดมเบเล่จะ
He can't react quickly enough to the second ball.
มาซ้ำ นะครับ
The keeper's a bit unlucky, really.
Well, the scoreline we see it all that often.
<laughs> โอ้ ถ้าผมมีแนวรุกชุดนี้ไปเล่นฟุตแชมป์ผมว่าผมไหว
Mendy.
ฮันเซน let's go
Alexis McAllister.
พระเอกของคลิปนี้เลยแหละ ถ้าชนะเกมนี้ได้ก็ฮันเซนคนเดียว เครดิตเอาไปเลย
Salah.
ให้เครดิตเกมรับด้วยดิ
Well, nothing for them to worry about at the end. Good defending.
ให้เครดิตเกมเเคสุดโอ้ ให้เครดิตเกมรับด้วยดิ ให้เครดิต
A really good pass.
ฟานไดมึงเกือบโดนโอ้ มึงเกือบโดนแคทำอีกรอบหนึ่งไงเคแฮมเค็มศูนย์เนี่ย ไม่อุ้ยอุ้ย
Holland.
อุ้ย
Holland. Could pull one back here.
เฮ้ยเชี่ยแล้ววะเนี่ยไม่
And the keeper has it after that tension-laden sequence.
<laughs> ยังยังห้าสอง
Well, what a great first save that.
เกแฮมมองไปทางนู้นก่อน
Did he stop that?
เดเมเล่ เดเมเล่ skill move ห้าดาวหมุนแล้วหมุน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 
Final whistle, and the home side really prospering today.
กด skill ให้คุ้มกด skill ให้คุ้ม
Stuart, interested to get your take.
โอ้เดเมเล่
Yeah, this has been a good performance. They've looked really sharp going forward and they've shown a lot of energy. They'll certainly be pleased with their overall display up to now.
แล้วผมไม่ได้เล่นท่า skill แปลกๆเลยว่ะกดยังไงวะท่าโหดๆอ่ะ
Struggling to keep the ball.
เฮ้ยอะไรวะ ถ้าแบบ trickster กดไงอ่ะใครกดเป็นอ่ะบอกผมหน่อยดิถ้าแบบตัวที่มี trickster เราจะกดท่าเท่ๆต้องกดยังไงอ่ะ ใครรู้บ้างบอกผมหน่อยได้ไหมครับ มันต้องกดปุ่มไหนอ่ะ
Gabriel Jesus. Dembele.
แต่เนี่ยแน่นอน
Dembele.
โอ้เทละผิดเทละผิดขึ้นลาผิดแบบสีทองขึ้น
Oh, it might happen for her here.
โอ้โหเกือบโดนผมยิงอีกลูกหนึ่งไงช่วงทดเจ็บให้อีกลูกหนึ่งได้ไหม
Pressure.
อีกลูกหนึ่งได้ไหมเกแฮมเกแฮมไม่ได้แต่ก็จบอยู่ดีฮาซัน
And there goes the final whistle.
win แรกนะครับ
Are going to be
Hansen only เลยเกมนี้นะครับเอาไปต่อเกมที่สองกันเลย
One hour later.
เพื่อนๆล่าสุดนะครับหลังจากผมเล่น win แรกไปอ่ะผมพยายามหาห้องมาเกือบเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับมันไม่มีใครเล่นเลยเพื่อนๆผมก็เลยต้องยอมไปก่อนนะครับก็เลยมีคลิปไฮไลท์ในการเล่นได้แค่เกมเดียวพอเนาะเพราะไม่รู้เมื่อไหร่เหมือนกันว่าจะหาเจอได้ไปเกมเดียวก่อนก็ถือว่าสนุกสนุกที่มาได้ดาวนะลองเล่นสักเกมหนึ่งก็น่าจะโอเคก็ต้องขอโทษกับเพื่อนๆด้วยนะยังไงก็เดี๋ยวรอบหน้ามาเล่นอีกถ้าอยากดู FUT Draft อีกไงก็ช่วยคอมเมนต์มาในคลิปนี้เยอะๆนะว่าอยากดูบ่อยๆผมจะได้มาเล่นเรื่อยๆนะเพราะว่าหลังๆมาผมก็ลืมไม่ได้เล่นเลยโมยนั่งเล่น rtg ทำนู่นทำนี่ไปก็เลยไม่ค่อยได้มาเล่นโหมด draft เท่าไหร่แต่ว่าถ้าหลังจากนี้ไปผ่านไปสักเดือนหน้าหรือเดือนธันวาเนี่ยผมอาจจะมาเล่นบ่อยขึ้นนะรอให้แบบเอ้ยมันเริ่มหาเงินได้เยอะหน่อยเพราะว่าตอนนี้เงินในเกมมันหาค่อนข้างยากนะครับสำหรับช่วงต้นภาคนะก็ประมาณนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆสุดท้ายนะครับเพื่อนๆผมก็ต้องขอฝากสปอนเซอร์ของคลิปนี้นะก็คือร้าน FUT Cheap Coins นั่นเองถ้าเพื่อนคนไหนอยากซื้อ coin ในเกม eafc ยี่สิบสี่ เนี่ยสามารถติดต่อเข้าไปที่ร้านได้เลยนะและก็อย่าลืมแจ้งกับทางร้านด้วยนะครับว่ามาจากเพจบิ๊กจิ๋วฟีฟ่าก็จะมีลดพิเศษเพิ่มเข้าไปอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนคนไหนเข้ามาซื้อ coin กับทางร้านแล้วยังไงอย่าลืมเปลี่ยนรหัสอีกครั้งเพื่อความปลอดภัยของ ไอ ดี ของเพื่อนทุกคนด้วยนะครับยังไงก็ขอบคุณเพื่อนทุกคนมากๆนะครับที่ดูมาถึงตอนนี้นะชอบยังไงอย่าลืมช่วยกันไลค์ช่วยกันกด sub ให้ผมหน่อยนะแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีในคลิปหน้านะเพื่อนๆบ๊ายบายสวัสดีครับ